โซ่เนี่ย อีกาดำหมอเปียก็จับได้แล้วครับเหลืออีกาแดงครับ จะจับได้ไหมครับ จับเลยจับเลย ว้าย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 สวัสดีครับวันนี้ผมบอกครับต้นพุ่นนี้
สาร
ครับพี่
เอาอีกทีครับผม
พอกันเช่นเคยครับผมมาเหลือ
ลำที่สามเนาะ
ลำที่สามครับผมตัวนี้สองห้องยังนี่
ต้องเอาสิ่งครับ
สองห้องซิ่งครับผม ต้องให้พี่น้องทาง
อำนาจเจริญครับ
ครับผมตัวนี้160เนาะ
70ครับ
170เดี๋ยวมาถ่ายชมกันเลยป้าห้องเป้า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 อยู่เรื่อย
ไป
เป้าอยู่เรื่อยนะครับพี่น้อง ไปไหมครับ สองลำ ลำสีไอ้จุฬาสีเขียวแล้วก็ สองห้องซิ่งอีกาดำ ผ่านไปเรียบร้อยครับ มาเทียบ ตัวแดงครับผมอ่ะสองห้องตัวแดงครับเนาะ กับมือเลี้ยง เทปจุฬาไล่ธงชาติให้พี่น้องทั้ง อุบลราชธานีครับอีก ตัวหนึ่งแล้วก็เฮ็ดอีกตัวหนึ่งครับผม แคปซูล ไล่ธงชาติ150เซนติเมตรส่งให้พี่น้องทาง ไอ้ มุกดาหารครับผม ตัวนั้นมีหางครับแคปซูลนะครับเนาะ เพิ่นเอาฝ่าวเนี่ยเอาวัดสุกนี่ครับร่มกะ แห้งครับ แต่พอแรงได้นะครับเนาะเราบ่ถึงว่ากับแรงมากเกินไป เดี๋ยวมาถ่ายชมกันเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวมาถ่ายชมกันเลยครับ โอ้ แล้วครับพี่น้อง แดงขึ้นแล้วครับ แต่อยากเอียงครับ เอียงไปด้านซ้ายครับ เอียงไปด้านซ้ายครับพี่น้อง ซัดขึ้นแล้วครับ น้องแดง .com ฟังเสียงครับ เป็นดีครับพี่น้องทรายหน่อยหนึง สองของสิ่ง170เซนติเมตรครับสีแดง โอ้นิ่งเลยครับวันนี้เจอลมแห้งครับ เป็นไง มาดหลายเฮ็ดขึ้นสองลำอ่ะ สร้างเป้เฮ็ดว่าวขึ้น สร้างเป้เฮ็ดว่าวขึ้น เรียบร้อยครับ นี่ไง เรียนง่ายบ่ เรียนง่ายบ่
ง่าย
โอ้มีเวลาพักผ่อนละบัดไป
แม่น
เอาเอาลงเอา
เดี๋ยวต่อ
เดี๋ยวให้
มาร้านครับ
ได้ล่ะ เนี่ย ก็เห็นในกล่องอ๋อนี่ครับ สิ่ง หมอนี่สิ่งทราย แล่นไปแล่นมาครับผมดวงนี้ ถือว่าโอเคเนาะผ่านถึงง่าย เดี๋ยวเอาไว้จักชั่วโมงเนาะ เรียบร้อยครับใครอยากได้แบบนี้ก็สนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยครับ พี่น้อง แห้งครับก็ซื้อแห้งได้เนาะ ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยว นี่ครับ มาเลยครับ สองห้องซิ่งครับ นี่แม่ยังคือสองห้องซิ่ง ฟังเสียงธนูครับพี่น้อง เดี๋ยวที่พาไปเบิ่งหมองผูกครับ ธนูตาขี้เดียดใช่ปะ ธนูที่ดังไปตาขี้เดียดแท้ ธนูที่ดังไปตาขี้เดียดแท้ ยายังสองของสิ่ง ครับผม จะขึ้นวิธีเรียบร้อยครับสองของสิ่งนะครับเนาะ ทรายสิ่งเล็กน้อยไม่มีปัญหา
ลมแรงนะครับนี่ลมนรกเลยเนี่ย
ลมนรก
อยากสอบลงหมู่บ้านอยู่ว่านรกโผล่
เนี่ย สิ่งเดียวห่านี่
พอลมมันมาเป็นหัวไง
แม่นแม่น ว่าเบื่อว่า ไอ้ล่ะ โอ้ยไล่ตาไล่ตา นี่ครับพี่น้อง
คนอีสาน
สารครับผม ไหนเหรอวาว ครับผมพี่น้อง ขึ้นดีครับ ไปมากแบบนี้ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับเนาะ เพจทางเพจนะครับเพจว่าวจุฬาซิ่งครับผม มือแรงได้ลองไหมลองอีกตัว เอาจับเข้าให้มันได้เด้อ มึงได้ทายอยู่บ่ตอนมึงจับเข้า บ่ <laughs> เด็ดเถอะวะ บักนี่ซิ่งแท้วะ ว่ามันบักสกาเลเก้ ธนู ว่ามันบักสกาเลเก้ โอ้ย แดด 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 พี่น้อง แดด แดด ใส่ละว่าว แดดครับพี่น้อง แดด ซื้อว่าวเพิ่นมาขายเลยครับ เดี๋ยวถามเบิ่งช่างปีเนาะ ช่างปีกำลังไป สู้กันครับ เออ ลมแฮงก็ฟ้าวลง ลองเพาะให้มันฮู้อาการซื่อๆ ดอก โอ้ ดูดมือครับพี่น้องเอ้ย จูบดีขนาด ไอ้ช่างเปียจับเข้าได้บ่ครับ เอาชมกันครับ อุ้ย ถืกลมดูดขึ้นเลยครับพี่น้อง <coughs> โชว์ลีลาครับผม จับได้บ่เนาะลำนี้ ครับพี่น้อง ช่างเปียกำลังเอาลงนะครับเนาะ จับเข้าโซ่เนี่ย อีกาดำหมอเปียก็จับได้แล้วครับ เหลืออีกาแดงครับ จะจับได้ไหมครับ จับเลย จับเลย โอ้ย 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 จับได้ปะครับ โอ้ย อีกาแดงเว้ย <laughs> ครับพี่น้อง ก็มีสีสัน ก็มีสีสันในการแล่นว่าวนะครับเนาะ ครับผม กะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ กับอีกาแดงครับผม